ผู้ถามคนเดียวกันเนี่ยว่าถ้าเห็นแต่นิมิตเนี่ย มันจะละรูปนามได้ไหมครับแล้วก็หลังจากออกจากสมาธิแล้วจิตจะเหมือนเดิมไหม ผู้เห็นแต่นิมิตเนี่ยเห็นแต่นิมิตเนี่ยมันก็เราก็ทำเจริญสมถะไปจากหยาบก็ไปสู่ละเอียดเนี่ย แต่มันก็ละส่วนหยาบไปสู่ส่วนละเอียดได้แต่มันยังไม่ได้ตัดขาดมันยังคงอยู่เพียงแต่ละ เหมือนตัวเองเนี่ยเรียนป.1 เนี่ย ให้เขาให้เขียนกอไก่กอไก่เนี่ยพอเราเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยกอไก่เนี่ยเราเขียนชำนาญแล้วเราก็ไปถึงกออีนอกิน แล้วก็สามารถเขียนได้ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกที่ละเอียดเข้าไปอีก แต่บางครั้งเนี่ยเราเขียนไปเราฝึกเขียนเนี่ย มันอยู่แค่ขั้นสมาธิคือขั้นตั้งใจที่จะ เขียนให้มันสวย แต่ถ้าเราเขียนสวยจนชำนาญแล้วเราเขียนแบบปล่อยวางมันก็สวย เนี่ยมันเหมือนสติมันพัฒนาเพิ่มขึ้นมีพลังหนักแน่นขึ้นสามารถมองควบคุมได้สูงขึ้น ได้มากขึ้นได้ละเอียดขึ้น ถ้าเราเรียนกันเรียนกำลังจะจบแหล่ไม่จบแหล่เนี่ยมันต้องต่อสู้กันหนักตรงนี้สติ พอจบไปแล้วเนี่ยมันปล่อยวางแล้วแล้วก็ยิ่งไปทำงานแล้วยิ่งมองอะไรได้กว้างไกลขึ้นไปเหมือนคนที่ทำงานมานานทำงานใหม่ๆเนี่ยหัดทำงานจนกระทั่งทำงานเป็นทำงานได้แล้วแต่ยังมองได้ไม่ไกล แต่คนที่ทำงานมานานแล้วเป็นระดับหัวหน้าคนแล้วมันมองได้กว้างนี่ก็เรียกว่ามีพลังที่มหาศาลพลังของสติสมาธิปัญญา เพราะนั้นการทำสติสมาธิเอาสายนิมิตเนี่ยให้สุจากรูป นามเนี่ยมันจะละรูปนามได้ไหม คือละจากส่วนหยาบเป็นส่วนละเอียดไงทั้งรูปทั้งนามน่ะ มันไม่ได้ละขาดนะมันละแบบคณิกฎคม ถ้าเราสมมติว่าลักยกจิตสู่พระไตรลักษณ์เนี่ยให้เห็นความเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ยของรูปนามได้เนี่ยมันก็ค่อยๆละได้ละอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้จากหยาบสู่ละเอียด เมื่อมันทำหยาบเกิดความรู้สึกตัวพร้อมทั่วพร้อมอย่างหยาบหยาบมันก็ละอย่างหยาบแล้วก็เข้าไปสู่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็ละละเอียดกันไปได้เรื่อยจนกระทั่งถึงนิพพานนั่นแหละได้เหมือนกัน แต่การเข้าไปยึดอยู่ในรูปนามที่ละเอียดไปเรื่อยๆเนี่ยมันยังไม่ได้ละอะไรมันเพียงแต่ว่า สั่งสมอยู่ภายในแต่แล้วเรามีขีดความสามารถทำได้สูงทำได้ถึง ในสิ่งที่ว่า กว่าคนธรรมดาที่จะเข้าไปรู้ไปเห็นได้ ก็คืออภิญญานั่นเอง แล้วก็ถามว่าจิตเนี่ยเวลามันออกจากไอ้สิ่งเหล่านี้มันแล้วเนี่ยถอนออกจากสมาธิแล้วเนี่ย เดี๋ยวย้อนไปใหม่นะอย่างของธรรมกายเนี่ยเขาจะจากกายมนุษย์หยาบสู่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายทิพย์หยาบละเอียดพรหมหยาบพรหมละเอียดอรูปพรหมหยาบอรูปพรหมละเอียดเนี่ย นะจนกระทั่งถึงกายพระรหัสหยาบพระรหัสละเอียดเนี่ยมี18กาย ยังมีพร้อมอยู่ภายในเลยมันเป็นตัวสร้างสมบารมีไงสร้างสมไม่ว่าหยาบกระทำกรรมทางกายว่ากายทางกายทางรูปทางนามหรือทางกายวาจาใจหรือว่ารูปเวทนาสัญญาพิสังขารวิญญาณเนี่ยอย่างหยาบหยาบเนี่ยมันก็สั่งสมเข้าไปจนกระทั่งละเอียดลึกซึ้ง นะเข้าฝังเข้าไปอยู่ในสัญญาก็ละเอียดลึกซึ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นพื้นฐานที่ก่อส่งเสริมกันไปเรื่อยๆมันยังมีเต็มสมบูรณ์อยู่ยังไม่ได้ละอะไร ตายจากชาตินี้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ยังไม่ได้ละอะไรนะครับมันก็สนับสนุนไปเพียงแต่กายมันหมดอายุ นะ กายมันหมดอายุไปแค่นั้นเอง เปรียบเสมือนว่าคนที่สร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้านี่ใช้เวลาสมมติว่าปัญญาธิกา20 อสงไขยนี่ก็สั่งสม สมมติว่าไม่มีการตายเลยนะตั้งแต่เริ่ม คิดเริ่มนึกเริ่มเปล่งวาจาแล้วก็เริ่ม ก็ทำให้สิ่งเหล่านี้จนกระทั่งวันตายเนี่ยบารมีเต็มสมมติว่า20 องศาได้เป็นพระพุทธเจ้า นะพวกที่สร้าง บารมีอย่างเงี้ยมันก็สั่งสมไปเรื่อยๆเนี่ยสภาพภายในส่วนละเอียดมันสั่งสมไปเรื่อยๆเพราะนั้นพอไปถึงที่สุดแล้วบารมีเต็มแล้วเนี่ยได้20 อสงไขยได้รับพยากรณ์มาเกิด โพธิสัตว์นี้ก็ได้มาเกิดนะแล้วก็มารู้ว่าเป็นวาระสุดท้ายในชาตินี้ชาติสุดท้ายเนี่ย ความประเสริฐอันนี้เนี่ยตัวเองเริ่มประเสริฐที่สุด รู้ว่าตัวเองประเสริฐที่สุดในโลกนี้ รู้มาตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ยังไม่ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเพราะว่าบารมีมันเต็ม ประกาศมาอัตตานี่ พอมาเจออานาปานุสติกรรมฐานในภายหลังที่ปฏิบัติหลังจากทรมานร่างกายหรือบริโภคกามทรมานร่างกายเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเดินทางสายกลางแล้วเจริญสติสัมปชัญญะให้ตรงเนี่ยปุ๊บมันตัดอุปทานนี้ได้ อยากจะเข้านิพพานว่านิพพานมันประเสริฐกว่าไอ้พวกทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งกามฝั่งทรมานร่างกายเนี่ยอยากจะเข้านิพพานกันเนี่ยการนี้ก็ไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมาเนี่ยก็คือพรหมนั่นเองมาอาราธนา อาราธนาว่าผู้ที่มีธุลีเบาบางยังหลงเหลืออยู่ พระองค์ก็ได้แค่กระเจริญที่เรียกว่าบริหารขันธ์ห้าเดินทางสายสติปัฏฐานสี่ที่ตัวเองพิจารณาแล้วเอามาสั่งสอนแล้วก็แนะนำให้เขาทดลองทำตาม ผู้มีดอกบัวพ้นน้ำปริ่มน้ำก็พร้อมที่จะบานก็มี ก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่ จิตตัวเองเนี่ยคล้ายๆสั่งสมก็ไปละเอียดก็ไปเรื่อยๆก็ย่อมรู้มันก็ย่อมเปลี่ยนแปลงจากที่ไม่เคยรู้เคยเห็นในส่วนที่ละเอียดก็ไปรู้ไปเห็นเข้า แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ทำต่อมันก็เสื่อมได้แต่บารมีมันก็สั่งสมภายในนี่แหละ แล้วถ้าเราทำต่อจนกระทั่งคล้ายๆว่า มันเข้าสู่พระโสดาบันแล้วก็ไม่มีการเสื่อมละสกิทาคานาคาอรหันต์ตามลำดับนะไม่มีการเสื่อมก็เสื่อมเหมือนกันเสื่อมเพื่อเจริญพัฒนาให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆกิเลสมันเสื่อมแต่จิตใจแล้วเริ่มบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถึงจะเข้าสมาธิก็ตามไม่เข้าสมาธิก็ตามมันก็พัฒนากันไปถ้าเป็นพระอริยบุคคลแล้วจนกระทั่งถึงเป็นจิตบริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์ แต่กายเนี่ยมันอาจจะตายซะก่อนตายตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดเพราะพระโสดาบันไม่เกิน7 ชาติ อันนั้นเป็นปุถุชนเนี่ยเข้าถึงระดับฌานแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยคล้ายๆเลิกทำเนี่ยมันก็เสื่อมได้เพราะว่ามัน ความร้อนยังไม่ถึงมันยังไม่ไหม้กิเลสตัณหาต่างๆเนี่ยมันยังไม่ขาดไม่ไหม้เพราะฉะนั้นต้องเจริญวิปัสสนาเพื่อตัดขาดไอ้ตรงนี้ทำความร้อนให้มันถึง จิตประกอบราคะถึงได้รู้จิตรู้ชัดว่าจิตประกอบราคะ พอรู้ชัดปุ๊บมันก็ผ่านไปจิตประกอบโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านจนกระทั่งจิตเป็นฌานก็รู้ชัด มันก็ผ่านไปจนจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้น ตามลำดับ จะทำให้ถึงระดับที่นี่เรียกว่า เป็นวิริยบุคคลนั้นต้องดูพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ เห็นรูปนามเกิดดับเป็นอารมณ์ จนกระทั่งมรรครวมตัวมหาแรงๆมันไม่ใช่ละแบบละเอียดแบบเบาๆค่อยๆเป็นค่อยไปนะแต่ละแรงๆเลย จะเห็นจิตใจที่มันเปลี่ยนแปลงไป ส่วนหยาบประหารแรงๆอย่างหยาบๆเนี่ยมันเห็นเปลี่ยนแปลงไปเลยแต่ความละเอียดก็ไม่ใช่ไม่สำคัญเราทำไปเรื่อยๆเนืองๆสุขัยปัสสโกเนี่ย ก็สำคัญมันค่อยๆเป็นค่อยไปแทนที่เราจะยก น้ำ100 กิโลไอ้ข้าวสาร100 กิโลเนี่ย บางคนมีกำลังก็ยกไปทีเดียวบางคนไม่มีกำลังก็ค่อยๆยกไปทีกิโล2 กิโล10 โลเนี่ยหิ้วไปสัก10 โลก็10 เที่ยวก็เป็น100 โลแล้ว พวกสุขัยปัสสโกนะเพราะพวกมีไอ้พวกสมาธิฌานด้วยก็อาจจะยกไปทีเดียวเลย <laughs> ถ้าพวกมีปัญญาด้วยก็เอารถเข็นมาใส่กระสอบ100 โลเนี่ยคนธรรมดาคน ที่มีกำลังน้อยก็สามารถประคองรถมาให้มันล้มมาให้มันหกขม้ำจ้ำขเมนในประคองไปแล้วก็ค่อยเข็นไปมันก็ไปได้เหมือนกันนะ ก็เรียกผู้มีปัญญา แต่ปัญญาเนี่ยมันยังเป็นปัญญาโลกิยะไง ที่มันละเอียดขึ้นแค่นั้นเองเพราะนั้นจากรูปหยาบไปสู่รูปละเอียดเนี่ยเราก็เห็นนะ มันก็ถ้าเราไปเน้นตรงที่ในส่วนละเอียดพวกมันก็วางส่วนหยาบ แต่พอเราถอยออกมาจากส่วนละเอียดเข้ามามันก็มารู้ส่วนหยาบอีก แต่อารมณ์ส่วนละเอียดเนี่ยมันก็ทรงอารมณ์อยู่มันก็หล่อเลี้ยงอยู่ ถ้าเราทำต่อไปมันก็เราก็ขึ้นใหม่ แล้วก็ขึ้นใหม่ ไปได้ง่ายเพราะรู้ร่องรอยแล้ว ก็นี้ก็ได้ก็ จะละได้ไหมรูปนามเนี่ย จะละขนาดไหนละโดยการกดข่มหรือ ละโดยการรักษาศีลเนี่ยละอย่างหยาบ นะละถ้าเข้าถึงฌานเนี่ยก็ละโดยการกดข่มพวกคณิกะสมาธิอุปจาระอัปปนาสมาธิเนี่ย อัปปนาสมาธิที่เป็นฌานเนี่ยก็ละโดยการกดข่ม ถ้าเข้าถึงพระไตรลักษณ์แล้วก็ละโดยการตัดตทังคะแล้วจนกระทั่งมรรครวมตัวประหารเป็น เป็นใน สมุจเฉทวิมุตติก็คือละด้วยการตัดขาดจนกระทั่งปฏิปัสสัทธิก็คือละด้วยการวาง ไม่ต้องทำต่อแล้วไม่มีกิจที่จะทำต่อ และนิสรณวิมุตติก็คือละด้วยการปล่อยส่งปล่อยวางส่งคืนไปตามเหตุตามปัจจัย ที่มันเป็นไป แค่นั้นเอง อันนั้นเราจะเห็นว่าระดับที่เรียกว่าเข้าสมาธิโดยใช้กสิณเนี่ยโดยใช้นิมิตเนี่ยจะเป็นอารมณ์เนี่ยมันเป็นการสร้าง ทิพย์จักษุแล้วก็เจริญสมถะ มีสิทธิ์ได้ถึงรูปฌาน ก็บอกฌานสี่นะกสิณ10เนี่ย อานาปานุสติจะทำให้พัฒนาขึ้นไปอีกจนกระทั่งให้ถึงวิปัสสนาคือตัวปัญญา ทำได้หลักเกณฑ์ก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์8นั่นเองเราทำไปชั่วชีวิต ไม่ต้องไปมองคนอื่นว่าผิดถูกยังไงถ้าเขาไม่ทำชั่วทำดีทำใจให้แจ่มใสก็พอแล้ว แต่จะสอนภาวนาพุทโธก็ให้เขาภาวนาไปแล้วก็น้อมเข้ามาในตนก็ใช้ได้ ให้มีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่เกาะที่พึ่งก็ใช้ได้แล้ว